ตำรวจปคบเนี่ยคุณหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคนะเขาได้ไปจับเนี่ยหนุ่มอายุ 28 ปี ที่ซอยอ่อนนุช 36 คนนะฮะของกลางก็มี 196 รายการบางคนสงสัยว่าเขาขายของทำไมต้องไปจับเขาล่ะอ่ะเดี๋ยวฟังก่อนเขาเปิดเพจ Facebook เนี่ยขายเกี่ยวกับ sex toy หรือของเล่นทางเพศเนี่ยคุณก็มีอะไรมีจิ๋มกระป๋องมีดินโดมีไข่สั่นกระจูปลอมผมพูดอย่างนี้ละกันขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะเพราะว่าคุณจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับตำรวจเนี่ยเขาแจ้ง2ข้อหาด้วยกันนะฮะเขาบอกประกอบการค้าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการค้าเกี่ยวกับวัตถุลามกอนาจารนะฮะตรงนี้ก็เป็นความผิดเพราะบ้านเราเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดกว้างหรือเปิดให้ถูกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของ sex toy ข้อหาที่2เนี่ยคุณเขาบอกเป็นการโฆษณาที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคนะใช้ข้อความที่อาจเกิดให้ก่อผลเสียต่อสังคมเขาบอกการจับกุมครั้งนี้คุณสืบเนื่องมาจากมีหญิงสาวเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยไปขอซื้อไปติดต่อซื้อในเพจของน้องอายุ 28 ปีเนี่ยแหละนะฮะแล้วคราวนี้เขาได้สินค้ามาเนี่ยมันเป็นดิลโดหรือเป็นไข่สั่นเนี่ยแหละฮะพูดง่ายๆมันเกิดอาการช็อตหรือไม่คุณเขาก็เลยออกมาโพสต์เตือนเกี่ยวกับการซื้อสินค้าพวกนี้ว่าคุณระวังนะมันอันตรายมันช็อตได้ทางด้านผู้การปคบเนี่ยคุณพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์เนี่ยฮะเขาก็ได้กล่าวเตือนสำหรับผู้ขายแล้วก็ผู้ใช้บริการเหมือนกันนะครับเขาบอกอย่างนี้สำหรับผู้ขายเนี่ยอุปกรณ์ sex toy ยังเป็นอุปกรณ์ที่ผิดกฎหมายอยู่ในบ้านเรานะฮะใครคิดจะขายเนี่ยก็ต้องระวังนะครับมันผิดกฎหมายมันจะโดนจับส่วนผู้จะซื้อมาใช้เนี่ยยังไม่มีสถาบันการแพทย์ไหนเนี่ยรับรองเหมือนกันว่ามันใช้แล้วมันจะปลอดภัยมันจะมีมาตรฐานนะเพราะฉะนั้นคุณจะใช้คุณก็ต้องดูดีๆแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยคือผมว่ามันควรจะเปิดกว้างเสรีได้ละเกี่ยวกับเรื่องการค้าขาย sex toy เนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรมันแค่เป็นการช่วยให้คุณสำเร็จความใคร่แค่นั้นเองสำหรับผู้ชายที่ไม่มีภรรยาคุณผู้หญิงไม่อยากมีสามีเบื่อผู้ชายที่มันไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยก็ใช้เครื่องตัวนี้สำเร็จความใคร่ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้อย่าว่าผมนะผมพูดตามเนื้อเรื่องตามเรื่องจริงอะความรู้สึกผมนะแต่คุณ เรากลับมองต่างกันว่าไอ้สิ่งที่ควรจะปราบคือยาเสียสาวยานอนหลับยาที่มันเป็นอะไรนะไวอากร้าที่มันแบบไม่ได้รับการรับรองอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นบ่อยครั้งที่ผู้ชายบางคนกินไวอากร้าไปแล้วช็อตตายอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะอันนี้ต้องไปปราบ แต่ไอ้สำหรับพวกนี้มันเป็นแค่วัตถุอุปกรณ์มันลดอาชญากรรมด้วยซ้ำไปในเรื่องของการข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรากลัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะเรากำลังคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่ามันขัดต่อศีลธรรมมันดีงามคุณลองมองรอบๆคุณสิทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหนโลกมันหมุนไปขนาดไหนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขัดต่อศีลธรรมมันดีงามเลยมันก็คือเซ็กเนี่ยแหละคุณไอคนที่พูดอ่ะก็ถ้ามันขัดคุณก็อย่ามีเซ็กอย่าไปซื้อกินแค่นั้นเองนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ